สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอกอง พี่น้องหมอลองหมอลำสุผู้สุคนกันแล้วกันครับ อยู่กับตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดช่อง ยกแหกแรกมันนะครับ คลิปแรก <coughs> ของบักดำนะครับ ก็มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของการซ้อมขึ้นฉากนะครับลำเรื่องต่อกลอน
ทำนองสารคาม
บ่แม่น
เออตีบ่แม่น
ทำนองลำเพลินครับนะครับเป็นจังหวัดลำเพลินนะครับ
เออตีลำเพลิน บ่แม่นบ่แม่นทำนองสารคามเด้
บ่แม่นบ่แม่
โบราณกันเนาะ
นคนละอันคนละอันคนละอันนะครับ
ว่าบ่ถูกขอโทษนะขออภัย
ฝากพี่น้องกดไลค์บอกแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง ช่องน้องใหม่นะครับ <coughs> ของบ้านลำเพลินนะครับ Official นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้เราอยู่ที่อาณาจักรสาวน้อยนะครับ เดี๋ยวพี่พี่น้องไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่านะครับ สมาชิกนะครับ มาให้ครบนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงอยู่เนาะเขาเจ้าก็กำลังกินข้าวอยู่นะครับอาจารย์ตอนนี้อยู่กับอาจารย์บาสนะครับ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ช่องเอ่อชื่อว่าหยังก่อน
ตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official คร
ตั๋นอรรถัพลลำเพลิน
บ
Official ครับเข้าไปกด
นะครับแล้วฝากช่องอาจารย์นำนะครับ
เอ่อฝากช่องบ้านลำเพลิน Official นำครับให้ได้กระดันช่องน้องให้มันได้
เนี่ยครับ
ให้มันได้ผ่านเด้อพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลาย ๆครับ
ขอให้น้องได้ค่าขนมขนมนะครับ เด้อมาพี่น้องกดติดตาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากให้กำลังใจครับผม แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้
คลิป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 โอ้ย
<laughs>
คลิปค้าง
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 สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่
พี่ตันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คลิปค้างแล้ว
แล้วก็พี่แล้วซื้อหยังก่อน
สวัสดีครับบาทครับบาท
บาส
อันนี้น้องยัง
รู้สึก
มารู้ซื้อแล้ว
นี่น้องยัง อันนี้น้องน้องแบมแบมเนาะ
น้องแบมใช่ไหม
เอออันนี้ซ่องซ่องยังนี่ซ่องคอดโอ้แม่น
<laughs>
ซ่องเขาอีมาไล่ซ่องยัง
ช่องครูเอค่ะ
อ๋อซ่องกูเอเนาะโอ้เนาะ
อ่าฮะ
เป็นจังไดค่ะพี่ตัน
หืมเมื่อวานบอกกะลอยแน่อยู่เมื่อวานน่ะ เปิดไปช่องไหนก็มีแต่แค้นกับแค้นเมื่อวานนะครับ ฝากติดตาม
มื้อนี้เป็นจั่งใดเป่าเป่าได้บ่
ได้อยู่คือเก่าครับ
เออ
นอนหลับตื่นมาเศร้าเมื่อยคือเก่า แต่ว่าอาจสิบ่ซ้ำเก่า
เออ <laughs>
นะครับ ฝากติดตามนะ
เนี่ย
ฝากแหน่เด้อค่ะเด้
ครับฝากติดตาม
อ
ช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ด้วยนะครับเขาจะเปิด เปิดโดนแล้วล่ะเปิดว่างหันอ่ะ
ช่องหยังก่อค่ะ ช่องหยังก่อ
ตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับเขาจะเปิดใหม่ๆเลยนะครับ
ตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official เปิดว่าหันนี้บ่คะ
เนี่ยนี่แหละคลิปแรกนี่
โอ้ย ขอให้ปังๆนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้อง
เป็นกำลังใจให้อ้ายตั๋นนำแหน่เด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณน้องแบมครับ
เป็นกำลังใจให้หมอแคนหนูด้วยนะคะ
<laughs>
เราสิบ่เป่าแคนให้หนูเด้พี่น้อง
อืมว่าไปหลาย นะครับพี่น้อง
มาแล้วฮันนี่
ฮานี่มาแล้วฮานี่มาแล้วสวัสดีพี่ออมแอมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปแรกด้วยนี่
คลิปแรกหมายถึงช่องเพิ่งจะได้ช่องเหรอคะ
ใช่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 
ไอ้แล้วมาสอมลองกับ
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี พี่ออมแอมสวัสดี
หมอแคนเฮ้าค่ะน้องตั๋นนะคะ
ตอนแรกว่าสิบีบมันลงพื้นน้อยเดียว
สวัสดีครับ
เพิ่งนิ้ว
อันนี้คือลองพื้นพร้อมมันบ่
มันเป็นกันแดด
น้องแดด
กันแดดมันก็ต้องมีร่องพื้นนี่
แดดออกแล้วว่าหันฝนฝนแห้งบ่
พวกกล่องงามเนาะ
ฮะโอ้ย
กล่องเลยก็งามคือกันเนี่ย
นี่ครับพี่น้องดีต้าฟิล์ม
ถ่ายแข่งกัน
ใส่
พี่เก๋ก็เด็กผม <laughs> ไปอยู่น้ำกันหลาย
ไม่ใช่น้ำกันลายนะครับหลายแห้งครับ
อันนี้
เอาไปเอามาก
ไทยน้ำเกียง
ไทยน้ำเกี้ยง
อันนี้ไทยวังหิน
ไทยบางหินบ้านไหนบางหิน
บ้านนั่นนกตะเสียงทิศแบบทิศอมพ้นย่าง
หูอยู่ไปแล้วบางหินหูอยู่สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้นมนชัยครับ
พี่น้องมา
คลิปแรกด้วยนี่คลิปแรกของน้องด้วยนี่
คลิปแรกป่ะ
ฝากติดตามด้วย
เอาช่องเปิดแล้วป่ะ
เปิดแล้วเปิดว่างหันเลย
เปิดว่างหันเลย
เปิดว่างหัน
โอ
เปิด้ เจ้าของเลย
โอเคย่างเข้าไป
ฝากติดตาม
ย่างเข้าไปหลายๆช่อง
ครับ
เออย่างเข้าไปหลายๆช่องฝากให้เพิ่นฝากหลายๆช่องช่องการใช้เฮงคักตัวน่ะเออไปเข้าไปฝาก
<laughs> เหมือนว่าสามสิบคลิปเนาะ
เออ
งึดไหลนะครับ
คนติดตามที่เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน
ครับอยากนอนวันมีแต่แคนกับแคนเลย <laughs> วันเปิดอย่างนี้ก็มีแต่
มีการใช้เอาตะแกนมาเลยดิ
เอ้ยบอแม่แต่ช่องพอการแล้วแต่ช่องอรรถนะครับนี่ครับข้าเจ้ากำลังลังมาโฮมกันครับพี่น้องขอหยัดกินกาแฟจะเข้าก่อนนะครับฝากติดตามด้วยครับพี่น้องช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับช่องน้องไม้เนี่ยสวัสดีพี่ชอมปอกด้วยครับ
สวัสดีคะ
เจ้าไหนคือจังส่งอม่ทุกข์เลยหายใจคือคนอมทุกข์นี่คือคือยัง <laughs> คือได้จังไหน
มันอึดอัดไหม กินอิ่มนะสวัสดีค่ะ
ตรงปอกคนคือติดตามเร็วเดียวสุดยอดเลย
หือ
เขาก็มาจากช่องอื่นนะคะ
เออ
นะครับพี่น้อง
แป๊บเดียวเท่าละหมื่น
อันนี้อะไรอ่ะ ช่องใคร
ช่างผมไงฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า ค่ะฝากติดตามช่องส้มป๊อกด้วยนะคะส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ ขอบคุณ เอฟซีน้องตั๋นด้วยนะคะ
นี่ทำขยะอยู่ใช้ได้ไหม
ที่กำลังจะติดตามเร็วๆนี้ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้า
ของไปดิ
ขยะ
พี่ต้นมัน <laughs> กาแฟมันคือเฮีย
เอ๊ะ
มานี่มันเฮียหอดโทรศัพท์เจ้าเอ้าขยะคือบ่มีไปใส่เนาะเพื่อเอาขยะไปใส่นี่นะครับสวัสดีแม่ปีด้วยครับสวัสดีครับพี่กองกันอยู่นี่หลายคนแฮงครับพี่น้อง กินกาแฟจะเข้ากัน อันไหนมี ครับขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจนะครับจังใดก็ฝากช่องน้อยๆของบักดำไว้แน่ด้วยครับเด้อครับ สวัสดีครับพี่ลาสวัสดีครับ
วันที่มาวันที่
พี่ลาครับ สวัสดีครับ
หกมื้อเนี่ย
เราเอารถเราไปเฮ็ดอยู่แม่นบ่เราว่า แต่เฮาดีไหม
เฮ็ด
แม่น อืมคือบ่โฟกัสเนาะมัน เด็ก
เปิดช่องไปแล้ว
เปิดแล้วเปิด นี่ครับฝากช่องเนี่ย
ครับฝากช่องพี่น้องน้ำแดงกันแล้วกันด้วยครับเด้อโมได้เปิด
ไม่ต้องอัดโดน
สวัสดีครับ
หาที่ ที่ที่หาที่
แซมลำเพลิน Official ครับ
นี่นะครับ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนถือว่าเป็นการแนะนำนะครับ แนะนำช่อง นะครับ
ที่ที่หาที่
ฝากพี่น้อง
ไม่ต้องอัด แต่ที่
ครับ ฝากพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่กับ น้องทิวครับบอกงอหน่อยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ ฝากติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์บวกแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บักดำนำกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย